ถามไปยังไอ้เทพ โพธิ์งามนะครับ ออกมาโจมตีคนอื่นโดยไม่ดูตาม้าตาเรือนะครับ ตอนนี้รู้ไหมครับว่าไอ้คนที่พวกมึงสนับสนุนน่ะ มันทำร้ายประเทศแค่ไหน มันทำร้ายประชาชนแค่ไหน ถ้ามึงจะอ้างไปถึงกรุงศรีแตกเพราะพวกต้นตระกูลพวกกูหรือพวกอะไรต่างๆนะ มึงก็ต้องย้อนกลับไปดูด้วยว่าใครรบใครสู้กันยังไง มึงจะมาบอกว่าเวลานี้ต้องการความสงบ ต้องการความสามัคคี ทุกช่วงเขาก็ต้องการความสามัคคีแหละ แถมมึงยังไปอ้างอีกว่ามึงได้ไล่คนที่มึงไม่ชอบออกไปแล้ว นั่นมันเป็นความคิดของมึงนะครับ มึงคิดดูว่าอนาคตหัวหงอกหัวดำหรือหัวโล้นอย่างมึงเนี่ย ถ้าไม่มีความยุติธรรม ถ้าไม่มีความเป็นกลางเนี่ย ก็ไม่มีใครเขาจะไปใส่ใจมึงหรอก ก็ไม่มีใครเขาจะให้เครดิตคนอย่างพวกมึงหรอก มึงก็ไม่ต่างจากสลิ่มตัวหนึ่งนะครับ เป็นดารากบฏตัวหนึ่งนะ ที่ไม่รู้หาเหวอะไรเลยว่าคนส่วนมากเขาอยู่เขาใช้ชีวิตกันยังไง ถ้ามึงยังเชียร์อยู่ แล้วมึงมาด่าคนอื่นเขาที่บอกว่าเขาออกมาเรียกร้องมาไล่มาอะไรนะ แล้วเวลาพวกมึงออกมาไล่ พวกมึงก็ยังอยู่เฉยๆ พวกมึงก็มีความสุขกัน อ้าว แล้วพวกกูไม่มีสิทธิ์เหรอ แล้วทำไมพวกกูต้องไปแคร์พวกมึงด้วยวะ เออ กูก็ต้องมานั่งคิดอยู่แล้ว เออ สมัยก่อนทำไมกูต้องไปเกรงอกเกรงใจไอ้พวกโง่ๆ เลวๆ อย่างพวกมึงด้วย เห็นไหม เมื่อเวลามันผ่านไป เมื่อมึงไม่ให้เกียรติคนอื่นก่อน มึงจำคำกูไว้นะ เมื่อมึงไม่ให้เกียรติคนอื่น คนอื่นเขาก็ไม่ให้เกียรติมึงเช่นกัน มึงจะบอกมึงเกิดก่อนอาวุโสกว่า ไม่เกี่ยว ถ้าจะอ้างเรื่องอาวุโส ทำไมมึงไม่กราบคุณทักษิณเขาล่ะ มึงเอาแค่ความรู้สึกนึกคิดของกลุ่มมึง แล้วมึงจะมาสอนคนอื่นเขาแบบนี้ กูจะบอกให้ ตอนนี้ที่เขาออกมาไล่ประยุทธ์เนี่ย เพราะเขาเดือดร้อนกันทั้งประเทศ มันไม่ใช่แค่ประเด็นเรื่องการเมืองอื่นๆ ใดๆ เขาก็ปล่อยให้มันอยู่มาตั้ง 7 ปีแล้วนี่ ก็ไม่ได้ขัดไม่ได้อะไรมากมายนะ มันอยู่มา 7 ปีแล้วมันเหมือนกับไม่ได้สร้างหาเหวอะไรเลย มันมีแต่ทำให้ประเทศชาติมันมีปัญหาและดิ่งลง มึงสำนึกบ้างนะครับ ก่อนที่จะมาด่าคนอื่นเขา แล้วโลกมันเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม มึงอย่าคิดว่ามึงมีบารมีเก่าๆ ที่มึงเป็นดารามา แล้วมึงจะมาควบคุม มาด่าคนอื่น แล้วเขาก็จะโอ๊ยเกรงอกเกรงใจมึง มีแต่เขาจะเอาตีนยัดหน้ามึงนะ